ไหนแม่ทำขันห้าให้ วันก่อน บอกว่า จะมีจัดงานแต่ง วันที่7 พฤศจิกายนนี้ งานแต่งลูกพอดีจะเตรียมสถานที่ไว้ ทำป้ายบอกระวังผึ้งคาถา จะพะกะสะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เดี๋ยวหลังไป เก็บผัก สักชั่วโมงนึงเนี่ย กลัวกันเลยบอกกล่าวกัน ตอนนี้เขาเกรงใจเขาไปแล้ว บอกเขาดีๆ เขาไปแล้ว
อยู่เลยเมื่อเช้าหนูก็มายืน
เดี๋ยวเสร็จงานก็ค่อยมาใหม่เนาะ ไม่ได้รบกวนกัน ลูกหลานก็กลัว
หนูก็บอกว่าหนูไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากให้อยู่อยากให้อยู่แต่ว่ามันจำเป็นมีงาน
ตกอกตกใจ <laughs> มาเรียกพ่อ พระพาอยู่ข้างบ้านเห็นไหมพระพาเห็นไหม เขาไปทางไหน
ไม่ใช่เมื่อเช้านี้ก็ยังเห็นอยู่
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่
บินไม่ใช่ตอนเช้ายังเห็นบินว่อนอยู่แต่
เหรอ
ก็ยังรู้ว่าไม่ไปไหน
ให้โชคให้ลาภกันก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยกลับมาใหม่
มีนา
ปล่อยล่อง ปล่อยล่องรอยไว้เชยไว้ชมกัน
แสดงว่าเมื่อเช้านี้ก็เห็นที่ออกก็เที่ยวบิน
ไว้ให้ลูกหลานดูเนาะ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยมาใหม่
ถ้าไม่เอารังออกเดี๋ยวก็มาทำใหม่
เหลือแต่บ้าน ใหญ่มากเลย ตอนเข้าไปไม่เห็นนะเนี่ย แฟนไปเรียกให้มาดู
ก็เมื่อเช้านี้ก็ยัง
แค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เช้านี้ยังบินว่อนกันอยู่
ขอโทษขอโพยกันแล้วเด้อ บอกกันแล้ว เดี๋ยวค่อยมาอยู่กันใหม่ ไม่ได้ไล่ไม่ได้รบกวนกัน บอกกันดีๆ
ไปออกเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยที่อาแสนถามอ่ะนี่ เออเป็น
ไปเก็บสะเดา เก็บสะเดากลับมาแล้ว หายไปหมดเลย
หายไปหมดเลยเออ
เหลือแต่ด่าง อู้ขนหัวลุกกันเลย
โอ้ยอาแสน
สำลิดน้ำตาไหลเลย
ตอนแรกอะยืน
เกี้ยงหนองเลยแสน
ตอนแรกอะยืนอยู่ร้านบ้านนู้นเอา
คุยโทรศัพท์แกอยู่เมื่อกี้นี่แล้วก็ไปเก็บสะเดากันกลับมาหายหมดเลย
ไม่เห็นอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นมันบินเต็มเลยวิ่งมาดูมันใช่เพื่อนเราไหมอุ้ยใช่จริงๆขนลุกเลย
ไม่เห็นตอนไป
เออ โชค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 เด้อโชค โชคบ้านเลขที่นี่แหละเออ